ใครที่มีปัญหาหน่วยความจำเครื่องใกล้จะเต็มนะครับ มีอาการแหลกและกระตุกนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าหน่วยความจำเครื่องเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่มีที่ให้แอปเนี่ยสามารถทำการสร้างแคชไฟล์ได้นะครับ หรือว่าขยับขยายเพื่อให้แอปเนี่ยมันทำงานได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะครับ ก็วันนี้ผมมาแนะนำแอปพลิเคชันนะฮะตัวหนึ่งที่เป็นอัปเดตล่าสุดของปี 2021 เนี่ย ซึ่งเขาสามารถ ออกแบบมาให้ใช้กับมือถือที่มีแรมน้อยๆได้แล้วนะครับ เป็นแอปพลิเคชันอะไรแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรมาช่วยแก้ไขในการเพิ่มพื้นที่ หน่วยความจำภายในเครื่องได้บ้างนะครับ ก็มาดูในคลิปกันเลยนะฮะก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Play Store นะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อนี้เลยนะครับ One Tap Cleaner เวอร์ชันไทยนะฮะ ก็แอปตัวนี้จะช่วย เพิ่มพื้นที่ว่างได้ โดยมีการเคลียร์ ล้างข้อมูลต่างๆเนี่ย 4 ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ แล้วโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับ ผมจะไล่ไปทีละ ฟังก์ชันเลยนะครับ ฟังก์ชันแรกเนี่ย เป็นเด็ดของแอปนี้เลยก็คือเป็นการล้างแคชนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่าแคชไฟล์พวกนี้มันจะถูกสร้างขึ้นมา สม่ำเสมอนะครับ แม้ว่าเราจะลบไปแล้วนะครับ แต่มันจะดีกว่าไหมนะครับ ถ้า เป็นแคชไฟล์ใหม่ๆนะครับ เพราะบางเพื่อนหลายคนเนี่ยอาจจะใช้มือถือมา 2 ปี 3 ปีแล้วนะครับ อาจจะไม่เคยเคลียร์แคชเลยนะครับ หรือว่าแคชที่เราใช้อยู่นะวันที่เพื่อนๆดูคลิปผมตอนนี้อาจจะเป็นแคชของปี 2020 อยู่นะครับ เพราะนั้นจะดีกว่าไหมถ้าเราเคลียร์แคชมันทิ้งออกไปบ้างนะครับ ให้มันสร้างแคชใหม่ของเดือนมกราคม 2021 ขึ้นมานะครับ ก็คือแอปเนี่ยมันจะทำงานได้ดีขึ้นนะฮะ โอเค เรามาดูวิธีการ ใช้งานกันเลยนะครับ เริ่มจากเมนูตัวที่เอาไว้ด้านบนเนี่ยนะครับ ก็สามารถ ทำการเลือกนะครับ จัดเรียงตามขนาดของไฟล์แคชหรือขนาดข้อมูลก็ได้นะครับ ในที่นี้เราจะเน้นเจ้าตัว ขนาดไฟล์แคชนะครับ เราจะได้เห็นนะครับว่า แคชไฟล์ตัวไหนเนี่ยที่มันใหญ่ๆบ้างนะฮะตรงนี้ก็จะเห็นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก YouTube หรือว่า แอปพลิเคชันที่เพื่อนๆใช้ออกอินเทอร์เน็ตบ่อยๆนะครับ อย่างผมเนี่ยก็จะใช้พวกนี้นะฮะโอเค เราสามารถเลือกที่จะเคลียร์บางแอปได้นะฮะก็คือกดที่ตัวแอปนะครับ มันจะ มีการใส่กรอบสีไว้นะฮะอันนี้ เมื่อเราเลือกแอปที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราก็มาแตะที่นี่นะครับ หรือว่าถ้าจะเคลียร์ทิ้งหมดเลยนะครับ ก็ เอานี้ออกนะครับ แล้วก็มาแตะที่ ด้านล่างนี้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวในคลิปนี้ผม เคลียร์ทิ้งหมดเลยแล้วกันนะฮะโอเค เคลียร์ทิ้งหมดเลย โอเค เราก็ ค่อยๆกดไปนะครับ แอปมันก็จะทำการ ประมวลผลนะครับแล้วเลยนะฮะก็จะวิ่งมาที่หน้านี้นะครับ ก็จะมาโชว์ สรุปให้อีกทีนะครับว่า cache ไฟล์ตัวไหนมีขนาดเท่าไหร่บ้างนะคะเห็นไหมฮะเนี่ยว่าก็จะมีการสรุปมาให้อีกที ส่วนใหญ่เขาตรงนี้เขาจะทำการจัดเรียงให้อยู่แล้ว จากขนาดใหญ่อยู่ด้านบน ขนาดเล็กอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็ดูนะครับ ถ้าจะเคลียร์ทิ้งก็แตะไปที่ปุ่มไม้กวาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าให้ไปเปิดการใช้งานการตั้งค่าระบบก่อนนะฮะเราก็กด เข้ามากดอนุญาตสิทธิ์กด back กลับไปที่ตัวแอปนะครับ มาที่กดใช่อีกทีนะครับ แล้วก็มาที่บริการที่ติดตั้งนะครับ มาที่ 1Tap Cleaner นะครับ มากด ตรงนี้นะฮะเสร็จแล้วกดอนุญาตนะครับ กด back กลับมานะครับ ลองกดเข้าไปดูอีกทีโอเค มันเปิดแล้วนะครับ กด back กลับมาที่ หน้าที่เคลียร์ cache ไฟล์นะฮะ กดว่าไม่ต้องแสดงข้อความนี้มาอีกนะครับ โอเคนะฮะ ตรงนี้เนี่ยจะใช้เวลาในการเคลียร์นะครับ ช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าแอปตัวนี้เคลียร์ได้แบบเกลี้ยงจริง ๆ นะครับ เทียบกับแอปอื่นใน Play Store เนี่ยที่ทำงานได้แบบไว มากนะครับ แต่บางทีมันไม่ได้เคลียร์ cache จริงๆนะฮะแอปตัวนี้จะเคลียร์แบบละเอียดยิบเลยนะฮะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เห็นไหมฮะแอปจะค่อยๆเคลียร์ทีละอันนะครับ เทียบกับการที่เราไปนั่งกดทีละ1แอปนะครับ แล้วไปกดเคลียร์ cache เนี่ยเสียเวลานะครับ ตรงนี้คือเราปล่อยหน้าจอรอชิวๆไปเลย แค่รอให้แอปเนี่ย มันทำงานเคลียร์จนเสร็จนะครับ อย่างตอนนี้ของผมก็มีอยู่ทั้งหมด 27 แอปนะฮะนี่ก็นะฮะก็เดี๋ยวเรารอเจ้าตัวไฟล์ตัวนี้มันเคลียร์ไปนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเคลียร์เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะทำการสรุปให้นะครับ ว่าเราเคลียร์ cache ไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้แบบเกลี้ยงจริง ๆ เลยนะครับ ถ้าของแท้เคลียร์ได้ดีได้ลึกจริงๆเนี่ยจะต้องใช้เวลาเคลียร์นะครับ เพราะเวลาเพื่อนๆไปเคลียร์ทีละแอปก็จะรู้อยู่นะครับ ว่าแต่ละแอปจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ไม่ใช่แบบว่าปืดๆเหมือนแอปส่วนใหญ่ที่เคลียร์ cache ใน Play Store นะครับทำงานไวแต่ไร้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าไม่ได้เคลียร์ cache ไฟล์จริงๆ ถ้าเคลียร์ cache จริงๆ จะใช้เวลา โอเค เรากด back กลับมานะครับที่ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ อันที่2นะครับก็คือ SD Cleaner นะฮะ ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันอีกอันหนึ่งที่นับว่าสำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะคนที่หน่วยความจำภายในใกล้จะเต็มแล้วนะครับ เน้นย้ำเลยนะครับให้มาดูที่ Big File ก่อนเลยนะครับว่ามันมีไฟล์ขนาดใหญ่ ที่เราไม่ใช้แล้วหรือเปล่า ถ้าเราไม่ใช้แล้วนะครับ เราก็กดลบมันออกไปเลยนะครับ นี่นะฮะก็จะเห็นอยู่นะครับว่ามีไฟล์อะไรบ้างนะครับ ตัวไหนที่เรา ไม่เอาแล้วนะฮะก็ลบทิ้งออกไปได้เลยนะฮะอย่างตัวเนี้ยเป็นพวก ตัว swap ไฟล์อะไรพวกนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ พวกตัว flash ROM โมอะไรต่างๆเนี่ยไม่ใช้แล้ว ถ้าเราจะเคลียร์ทิ้งเรากดที่รูปถังขยะเลยนะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นการเพิ่มพื้นที่ได้อย่างไวมากๆเนี่ยผมเพิ่มพื้นที่มาแล้วถึง 18.98% นะครับ 7.49 กิกะไบต์นะฮะ ตรงนี้จะช่วยให้เราหาไฟล์ที่แบบว่ากินพื้นที่เยอะๆในเครื่องนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช้แอปช่วยเนี่ย บางทีเราลืมแล้วนะครับว่าเครื่องของเราเนี่ยมันมีขยะก้อนโตอยู่นะครับ เพราะนั้นแอปตัวนี้จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถระลึกชาติกลับมาได้นะเพราะไฟล์ตัวนี้บางทีแม่งไม่ใช้แล้วนะครับ ลบมันทิ้งไปนะครับ โอเค แอปตัวนี้ก็จะใช้ในการหาพื้นที่ว่างให้เราได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของการล้างประวัติ ประวัติในที่นี้นะครับ จะเป็นประวัติที่เราใช้งานแต่ละแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งด้วยข้อจำกัดของ Android เนี่ยอาจจะใช้ตัวแอปล้างโดยตรงไม่ได้ แต่แอปตัวนี้จะอำนวยความสะดวกโดยที่เวลาที่เรากดเข้าไปในแต่ละแอปแล้วนะครับ มันก็จะมีเมนูนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถใช้งานในการเคลียร์ประวัติได้อย่างง่ายๆ อย่างนี้ถ้าผมจะล้างข้อมูลท่องเว็บนะครับ เราก็สามารถกดแตะ เข้ามาได้เลยนะครับ กดล้างนะฮะ เราก็ค่อยๆทำแบบนี้ทำไปทีละแอปนะครับ เดี๋ยวข้อมูลมันก็จะหมดไปเองนะครับ ก็เราก็ไล่กดไปนะครับ ตรงนี้คือกดเข้าไปเนี่ย มันก็จะเข้าไล่ไปแต่ละแอปอยู่แล้วนะครับนี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกเรานะครับ ส่วนเจ้า clipboard ตรงนี้เราสามารถทำผ่านตรงนี้ได้เลย clipboard คืออะไร clipboard คือพวก ข้อมูลที่เวลาที่เราไปทำการ drag ไปไฮไลท์ตัวอักษรไว้นะครับ แล้วก็กด copy นะฮะ ซึ่งตรงนี้บางทีมันรวมถึงพวก password อะไรต่างๆ หรือข้อมูลที่เป็นความลับในเครื่องของเรานะคะ ถ้าเราอยากป้องกันนะครับ ไม่ให้ใครมาดูข้อมูลสำคัญของเราออกนะฮะ เราก็กด clipboard แล้วก็เคลียร์มันทิ้งไปนะครับ clipboard ที่มันอยู่ในปีก่อนๆหน้านั้นนะครับ จะได้ถูกเคลียร์ทิ้งไปนะ เครื่องของเราก็จะปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เมนูถัดไปนะครับก็ ล้างโทรข้อความตรงนี้ก็เป็น ฟังก์ชันนี้อาจจะไม่ support แล้วนะครับใน Android 10 เพราะว่าเครื่องที่ผมรีวิวอยู่ตรงเนี้ย มันเป็น Android 10 แล้วนะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆที่ใช้ Android ที่เป็นเวอร์ชั่นก่อนหน้าเป็น เวอร์ชัน5 6 7 8 9 ก็อาจจะใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็น Android 10 เนี่ยน่าจะขึ้นหน้าจอของผมก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวพวก ประวัติการโทรเดี๋ยวเราไปเคลียร์จาก ตัว Android เองมันก็ทำได้นะครับ SMS อะไรพวกนี้นะครับ ล้างค่าเริ่มต้นตรงนี้นะครับ ค่าเริ่มต้นตรงนี้ก็คือเวลาที่เราเปิดไฟล์นะครับ แต่ละประเภทนะครับ เช่นแบบเวลาเปิดไฟล์วิดีโอหรือไฟล์รูปขึ้นมาดูในกรณีที่เครื่องของเราเนี่ยมันมีหลายแอปพลิเคชันที่จะสามารถใช้เปิดไฟล์นั้นได้นะครับ สังเกตนะครับ Android เนี่ยมันจะถามว่าจะใช้ แอปพลิเคชันตัวนี้เปิดไฟล์นี้เฉพาะครั้งนี้หรือใช้ตลอดไปนะครับ ตรงนี้แหละที่เรียกว่าค่าเริ่มต้นนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราแตะผิดแตะถูกไปอาจจะ ไปเลือกแอปพลิเคชันที่เราไม่ได้ชอบนะครับ เราไม่ถูกใจมันแต่ว่าดันไปตั้งค่าเริ่มต้นไว้ว่า ถ้าเปิดไฟล์นี้ให้ใช้แอปนี้เปิดเท่านั้นนะครับ เราจะสามารถใช้ฟังก์ชันนี้นะครับในการเคลียร์ค่าเหล่านั้นได้นะครับ วิธีการใช้ก็แค่ไปแตะที่หน้า ลูกศรนะครับ ตรงลูกศรตรงนี้นะฮะแล้วก็ กดที่ถังขยะนะครับ มันก็จะเป็นการเคลียร์ค่าเริ่มต้นนะฮะเขาก็จะพาเรามาที่นี่นะฮะเราก็จะสามารถ กดเคลียร์ได้นะครับ กดเคลียร์ default นะครับ ตรงนี้นะฮะก็เนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะมีแท็บเจ้าตัวค่าเริ่มต้นอยู่นะฮะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปแล้วไปกดล้างค่าเริ่มต้นก็ทำไปแบบนี้นะครับ ทีละแอป จนกระทั่งมัน เสร็จนะครับเนี่ยนะฮะก็จะเป็นการเคลียร์ค่าเริ่มต้นแบบนี้ แอปตัวนี้ก็ช่วยอำนวยความสะดวกเรานะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอข้ามไปก่อนนะจะไม่เคลียร์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันถัดไปกันนะครับ ต่อมานะครับ ล้างทั้งหมดตรงนี้ก็ โอเค ตรงนี้บอกว่าไม่ support แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ support กับ Android 10 นะครับ เพื่อนๆที่ใช้เวอร์ชัน ก่อนหน้าของ Android อาจจะใช้ได้ก็ได้นะคะ ใครใช้ได้ไม่ได้ก็ลองมาแชร์กันดูนะครับตรงนี้สามารถเคลียร์ไฟล์ cache ทั้งหมดได้นะครับ ก็สามารถกดที่ตัว ถังขยะได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ทำการเคลียร์ทิ้งไปนะครับ ตรงนี้ส่วนด้านล่างเนี่ยเขาก็จะเป็นสรุปพวกค่าตัว สถานะของตัวเครื่องเรานะครับ ว่าโอเคเราเหลือพื้นที่ว่างอยู่เท่าไหร่นะครับ สีแดงคือใช้ไปแล้วสีฟ้าคือว่างนะครับตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีขนาด cache ไฟล์นะศูนย์เลยนะครับ cache ไฟล์ของผมเนี่ยเพราะว่า เคลียร์ไปจนเกลี้ยงนะครับนี่นะฮะ โอเคอันนี้ก็จะมีบอกสรุปอีกทีนะฮะจากที่ใช้มาเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะฮะแอปตัวนี้คือเคลียร์ได้เกลี้ยงละเอียดจริงๆนะฮะ อาจจะเสียเวลาในการเคลียร์บ้างนะครับ ก็แนะนำนะครับ แต่ถามว่าต้องใช้แอปพลิเคชันนี้บ่อยไหม ไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันนะครับ ผมแนะนำว่าเดือนหนึ่งเนี่ยครับใช้ครั้งเดียวก็พอครับพอใช้เสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆอยากประหยัดหน่วยความจำลบแอปพลิเคชันทิ้งไปได้เลยนะครับ แล้วก็เดือนถัดไปค่อยไปโหลดมาใช้ใหม่นะฮะแนะนำให้ใช้ทุก 30 วันนะครับ เพราะว่าให้มันสร้าง cache ใหม่แต่ละเดือนนะฮะ ตัวมือถือของเรานะครับก็จะทำงานได้ไหลลื่นนะครับ เกมเกิมอะไรเงี้ยมันก็จะโหลดไวขึ้นนะครับ เพราะมีแต่ข้อมูลแคชใหม่ๆ ประจำแต่ละเดือนไปนะครับ ก็ ลองไปโหลดมาใช้งานกันดูนะครับ ตรงนี้พวกถาดสีอะไรพวกนี้ก็สามารถปรับไอตัวเมนูของแอปได้นะฮะ เห็นไหมฮะก็สามารถเปลี่ยนพวกไอคอนได้นะฮะตรงนี้ทางด้าน ข้างนะครับ เมนูมุมบนซ้ายนะครับ แอปกรุ๊ปพวกนี้เพื่อนก็สามารถเข้ามาแล้วมาทำการเลือกหมวดหมู่ของตัวแอปได้นะฮะแตะมาที่รูปดินสอนะฮะเราก็สามารถใช้หน้านี้ในการจัดหมวดหมู่ของตัวแอปพลิเคชันได้นะฮะตรงนี้ก็มันเนื่องจากมันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วครับไปลองใช้ดูนะครับผมแค่มาแนะนำให้ดูว่านะครับว่ามีอะไรให้ใช้ได้บ้างนะมาดูที่การตั้งค่านะฮะตรงนี้ก็ จะมีในเรื่องของการตั้งค่าอัตโนมัติต่างๆนะครับ ว่าจะให้มันทำการเตือนนะครับ เมื่อไฟล์แคชเนี่ยมีขนาดสูง นะครับ ประมาณเท่าไหร่แล้วสามารถเลือกได้นะครับ ถ้า1เมกนะครับมันก็อาจจะแบบบ่อยไปนะครับ บางคนอาจจะแบบรำคาญแจ้งเตือนนะครับ มาเตือนบ่อยเหลือเกินนะครับก็อาจจะปรับมาเป็น2เมก5เมกอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยเตือนทีหนึ่งนะครับ หรือว่าจะ ยกเลิกบางแอปไปเลยนะครับคือถ้าแอปเนี้ยรู้อยู่แล้วว่าแคชมันใหญ่นะครับ ไม่ต้องมาเตือนบ่อยๆนะฮะก็อาจจะมาเลือกหน้า Ignore App แล้วก็ไปเลือกตัวแอปที่แบบว่าไม่ต้องการรับแจ้งเตือนในกรณีที่แคชไฟล์มันใหญ่นะก็ใส่ไปดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้เป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถทำการเลือกนะครับ ลองใช้งานดูได้นะฮะก็ถือว่าเป็นแอปที่ใช้ง่ายนะครับ ก็ ลองดูครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ